เรื่องคอหรือดินหมุนลงไปไเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลด้วยค่ะใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าต้องใช้เวลาหนึ่งปีมันจะมีผลกับลูต่อผู้ป่วยไหมคะที่ทำงานมีอยู่แล้วเขาอพยพยังครับยากยากยากครับเพราะเขามันโรงพยาบาลใหญ่อ่ะแล้วมันเป็นโรงเรียนโรงเรียนแพทย์ครับแต่อันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่าทางโรงเรียนแพทย์ วชิราเขาเขามีมาตรการยังไงแต่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลในเครือกรุงเทพมหานครก็จะมีอยู่10กว่าที่ครับผมว่ามันน่าจะโยกย้ายได้ซึ่งผมว่ามันต้องโยกย้ายแหละเพราะว่ามันคงไม่ได้อยู่แค่ตรงนั้นน่ะถ้าหลมตรงนี้มันก็ต้องโมที่อื่นนะครับาจริงอาจเป็นตรง่หาเพราะว่ามันใกล้กับโรงบาลก็พื้นที่ตรงนั้นคือเป็นเป็นห่วงเพราะว่าสมมติว่าพวกเราไปตรงนั้นน่ะพวกเรายังหนีได้คือพวกเราหนีได้ยังไม่รู้จะหนีทันหรือเปล่าเลยอ่ะ แต่ว่าตรงนั้นน่ะมีคนไข้แล้วก็ที่สาคัญคืออุปกรณ์น่ะมันก็แล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องมือมันแต่ละอย่างมันมีราคาสูงหมดแล้วก็การเคลื่อนย้ายคนไข้เหมือนอย่างเอาอย่าง,อย,างอย่างตอนที่แผ่นดินไหวครับยังทุรักทุเลเลยครับอันนี้ผมว่ามันหนักกว่าแผ่นดินไหวอีกอ่ะมันก็คงลําบากมากเขาบอกเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาเน็นงีในการแต่ประกอบเขาคิดว่ามันนานเกินไป คือถ้าหนึ่งปีนานเกินไปไหมมันนานเกินไปสำหรับสำหรับพวกเราแหละเพราะเราก็อยากให้มันเร็วกว่านั้นน่ะแต่ในความเป็นไปได้อะมันผมไม่แน่ใจต้องเป็นทุกนักวิศวกรเขาถึงจะรู้จะรู้แล้วม,มาครับว่ามันเท่าไหร่ทางการแพเองก็จะต้องมีแบบเคสต่างหรือว่าเคสที่มีการจองคิวด้วยร่วมหน้าลหลายอ๋อเลื่อนแน่นอนเลื่อนแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องจัดการกับคนไข้ของเขาอ่ะคือเขาก็ปกติทางโรง,งพยาบาลเราก็จะมีขอความช่วยเหลือกันรีเฟอร์คนไข้คือมันน,นานเกินไป เจ็ดวันในการกินอะไรีเหมือนกันเลยป่ะมันทําได้จริงใช่ไหมเราบอกว่าเรื่องตั้งนักควรจะเร่งมากเลยอย่้ไวก่นะผมก็อยากให้ทุกอย่างผมว่าทุกเราทุกเราทุกคนคงอยากให้มันไวอ่ะเพราะมันไม่ได้แค่ปัญหาแค่ว่าตรงนั้นใช่ป่ะครับคือแถวนั้นทั้งเส้นอ่ะถามเศษมันมันหลายอย่างมันไม่ใช่แค่โรงพยาบาลมาชีลาหรอกมันคนทุกอย่างทุกคนคงอยากให้มันเร็วอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันเร็วแล้วมันไม่ปลอดภัยอ่ะก็ไม่รู้เนาะบ้านเราอ่ะ มันก็คงจะเทียบมาตรฐานกับญี่ปุ่นก็ต้องพูดตามตรงว่าพวกเราก็ตอบกันเองได้ว่ามันเท่ากันไหมครับด้วยเทคโนโลยีนะถ้าคนญี่ปุ่นทํากับเราทำณวันนี้ผมก็ยังคิดว่ามาตรฐานเราก็คงไม่เท่าเขาเพราะว่าเขามีองค์ความรู้เรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องอะไรเยอะกว่าเราครับแล้วโครงสร้างเขาก็ต้องดีกว่าเราคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาให้ดีแล้วทําออกมาอีกแล้วมันพังอีก มันคืออันนี้ผมว่ามันโชคดีที่ไม่มีคนบาดเจ็บเสียชีวิตแต่ว่าถ้ามันมีขึ้นมาอีกแล้วพวกเรารับได้หรอในฐานะประชาชนค่ะคนก็มองว่าเรื่องนี้เปอนเเป็นการต้อนรับนายกใหม่ในการทำงานมองมองเรื่องนี้ก็เหมือนว่าถ้านายกเข้ามาก็เจองานหินเลยใช่ไหมครับก็คนที่เป็นนายกก็ต้องเจองานหินทุกวันแหละมันถ้าเกิดว่าจะมาสบายๆก็คงไม่มานั่งตำแหน่งนั้น เพราะฉะน,นั้นก็หวังว่าไม่ใช่แค่นายโยครับทางคณะครับก็อยากจะให้ท่านรับน้องด้วย <laughs> ได้งานนี้ขอให้ผ่านไปให้ได้ท่านอยากขึ้นบ้านนะเขาบอกว่าที่นิ่มดุลไปเพราะเป็นเวรกลับที่เราไปทำกับเขาไว้อ๋อเหรอเหรอเหรออะไรไงมาับมหนเป็นเวรกลังเลครับก็ถ้าเขาคิดแบบนั้นก็แปลว่าเขายังมีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ไม่เพียงพอเพราะก็มีเพื่อนหมอที่เขาอยู่ บอสิละมีเขาได้เล่าเหตุการณ์ไม่ได้ถามกันนะครับเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้เขายุ่งกันไปหมดครับก็แค่เคที่อยู่ไอซียูซียูต่างๆนานาที่มันเคลื่อนย้ายยากแล้วที่สำคัญต้องใช้อุปกรณ์เพราะว่าณตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่แค่ดินถล่มใช่ไหมครับมันมีเรื่องของไฟฟ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วอุปกรณ์อ่าอย่างเช่นคนไข้ที่ต้องใช้ออนเครื่องช่วยหายใจอ่ะ แล้วเครื่องช่วยใจมันใช้ไม่ได้นะตอนนั้นนะ่ะพวกบุคลากรมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นบีบมือกันหมดแบบบีบไอ้ถุงแอบมบูแกลงหมดแล้วบุคลากรมไม่มีทางพออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนให้เป็นการเคลื่อนย้ายคนเปลี่ยนโรงพยาบาลว่าจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับคนไข้ด้วยมันเป็นความเสี่ยงอยู่แล้วในการที่คือถ้าถ้าถ้า,ถ,าถ้าไม่จําเป็นเราจะไม่เคลื่อนย,ย,าย้ายคนไข้แล้วถึงแม้จะเคลื่อนย้ายคนไข้ระหว่างทางก็เสี่ยงมาก ก็หลายๆคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าต้องย้ายญาติผู้ป่วยอย่างเงี้ยถ้าไม่ช่วยจริงๆโรงพยาบาลเขาไม่ยอมย้ายแต่อันนี้มันก็จําเป็นเพราะว่าอยู่ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าในฐานะของของคุณหมอถ้าเกิดคนที่อยู่ในพื้นที่แบบนั้นแล้วก็มันมันมีความจำเป็นจริงๆในการใช้ชีวิตตรงนั้นจริงๆพีการจะแนะนําอะไรไหมคะเป็นไปได้ก็คือย้ายออกใช่ไหมครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ก็ต้องพร้อมสแตนบายที่จะออกได้ทัเมื่อ เพราะฉะนั้นในเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถุงไม่ใช่ถุงอยางชีพอ่ะมันน่าจะมีคำแบบว่าพร้อมว่าเฮ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์ปุ๊บกระเป๋าใบเดียวไปได้เลยหมายถึงว่าของสําคัญที่ปัจจัยสีที่อยู่ในนั้นอุปกรณ์ยังชีพที่อยู่ในนั้นน่ะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีละกระเป๋าใบเดียวกับตัวเราออกเลยแ้มีคไปคว่าทางต้องมีแบบาตานีัรอผมว่าควรมีนะก็น่าจะสองหน่วยงานหลักๆใช่ไหมครับกพมกับ กับรัฐบาลีผมว่ามันต้องมีอ่ะเพราะว่าคนที่เขาประสบภัยตอนเนี้ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันก็ต้องช่วยเหลือกันอ่ะครับขยันามการพัฒนาไม่ก้อยต้ากับไม่ก้อยไม่เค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 ยเล่นละครอนของทายไม่ก้อยก็ เคยเห็นมาคยเคยเคยครับเสียดายเป็นการลงมืการที่แบบว่าเสียดายไม่มันไม่ไม่ผมว่ามันไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเธอจริงๆแล้วทางทางไม่ก้อยก็คือณตอนนี้ก็มีเอิญช่วยมาช่วยทำแล้วก็มีทีมงานซึ่งแบบว่ามันก็คือถ่ายทอดประสบการณ์อะไรกันมาใช่ไหมครับเอิญก็ยังทำอยู่ทางไม่ก้อยก็ยังทำอยู่ แค่ว่าจากที่ที่เขียนมาก็คือเหมือนว่าไม่ได้ทากับตรงนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำเขาก็ทำได้ดี <c oughs> ก็เหมือนการร่วงมงานนะครับถ้าเกิดว่าเราเรามีปัญหา,ามีคอนฟ lict หรืออะไรก็ตามกับกับที่ทํางานหนึง่งเราก็เปลี่ยนที่ทำงานใหม่จะถามว,าว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาที่ทํางานเดิมได้ไหม,ไ,มได้ใช่ไหมครับพวกเราก็เป็นการย้ายที่ทํางานครับนี่ Gracias.